สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้ามือใหม่หัดเย็บนะคะ วันนี้เรามีวิดีโอสอนเย็บนะคะ เป็นกระเป๋าถุงหูรูดแบบง่ายๆนะคะ มาฝากกันนะคะ ซึ่งใช้เวลาเพียงเล็กน้อยค่ะเราก็จะได้กระเป๋าออกมาค่ะ สำหรับจักรที่เราจะใช้เย็บในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นจักรระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ รุ่น เอ็น วี หนึ่งแปดศูนย์ ดี นะคะ ซึ่งจักรตัวนี้ค่ะ เป็นได้ทั้งระบบเย็บแล้วก็ระบบปัก สำหรับมือใหม่หัดเย็บค่ะ จักรตัวนี้จะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากนะคะ สามารถที่จะปรับความช้าเร็วค่ะในการเย็บ ถึงเรายังไม่เคยเย็บมาก่อนนะคะ ให้ speed ที่ช้าที่สุดยังไงเราก็เย็บได้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อผ้านะคะ ช่วงก้นกระเป๋านะคะ โดยประกบตัวผ้าหน้าถูกกับหน้าถูกค่ะ ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ จากตัวขอบผ้าตรงนี้นะคะ เข้ามาถึงแนวเส้นเย็บของเราค่ะ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ เย็บด้วยความถี่อยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ โดยที่เราจะเย็บค่ะ จากแนวเส้นตัวขอบผ้าตัวนี้นะคะ ถึงแนวเส้นเย็บค่ะ อยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ความถี่ที่เราใช้เย็บนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ ต่อผ้าทั้งสองชิ้นของเรานะคะ ทั้งสองด้านของเราเข้าด้วยกันให้เรียบร้อยค่ะ ข้อดีของจักรตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มเหมือนไกลตัดได้อัตโนมัติค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มลงไปนะคะ เขาจะตัดได้ให้เราทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บกดตะเข็บนะคะ ช่วงแนวต่อผ้าของเราค่ะ เย็บกดลงไปประมาณ สองถึงสาม มิลนะคะ ด้วยความถี่ห่างอยู่ประมาณ สาม มิลค่ะ เย็บกดตะเข็บทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำผ้านะคะซับในตัวนี้นะคะ ประกบหน้าถูกค่ะ กับหน้าถูกของผ้าตัวชิ้นนอกของเราเข้าด้วยกันนะคะ เราจะเย็บปากกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะแนวตะเข็บค่ะ ศูนย์จุดเจ็ด มิลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่าความถี่อยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ สำหรับจักรรุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะปรับความเร็วตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเรายังเป็นมือใหม่หัดเย็บค่ะ เราปรับไว้ทางด้านซ้ายสุดนะคะ จักรจะเดินช้า แต่พอเราปรับไปทางด้านขวาค่ะ จักรของเขาก็จะเดินเร็วขึ้นค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะประกบนะคะ จับผ้าออกนะคะ แล้วเราจะประกบค่ะชิ้นส่วนของชิ้นส่วนด้านนอกนะคะ เข้าด้วยกัน แล้วก็ตัวซับในกับซับในเข้าด้วยกันนะคะ โดยที่เราจะจับนะคะ ตรงช่วงแนวต่อของตัวปากกระเป๋าค่ะ ให้ชนกันนะคะ แล้วกัดหมุดไว้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บเข้าข้างของตัวชิ้นกระเป๋าของเราทั้งสองข้างนะคะ โดยที่เราจะเว้นช่องนะคะสำหรับสอดเชือกนะคะ ที่ตัวผ้าชิ้นนอกตรงนี้ วัดจากแนวเส้นตะเข็บตัวนี้นะคะ ลงมานะคะ อยู่ที่สี่เซน แล้วก็เว้นตัวช่องที่เราจะสอดผ้านะคะ ไว้ที่หนึ่งเซน ขีดตำแหน่งไว้ ตรงช่วงช่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไม่เย็บนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ส่วนตัวผ้าชิ้นซับในนะคะ เราจะเหลือช่องนะคะ เว้นช่องไว้ไม่เย็บนะคะ ประมาณสี่เซนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเย็บเหมือนเดิมเลยค่ะ จากขอบผ้าตรงนี้เข้ามาในเส้นตะเข็บเย็บของเราอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะ เย็บด้วยความถี่ประมาณ สองจุดห้า มิลเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ โดยที่เราจะจับผ้าแบบตามนี้นะคะ แบะตัวนี้ออกนะคะ ให้ตัวก้นกระเป๋าแนวเส้นก้นกระเป๋าของเราตัวนี้ค่ะ จุดกึ่งกลางกับตัวด้านข้างของตัวกระเป๋าตรงนี้ของเรานะคะ จับให้ตรงกันค่ะ เราก็จะขีดเส้นนะคะ ไว้สำหรับเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ จุดศูนย์กลางนะคะ ของก้นกระเป๋าทั้งสองข้างของเราจะอยู่ที่สาม ตามแนวเส้นเย็บตรงนี้ของเรานะคะ วางกึ่งกลางของไม้บรรทัดอยู่ที่สาม แล้วก็ขีดค่ะ ก้นกระเป๋าของเราที่ออกมาก็จะได้ฝั่งละสาม สามเซนนะคะ ขีดเส้นนะคะ เป็นแนวเส้นเย็บตัดก้นกระเป๋าทั้งสี่ด้านของเราค่ะ เราจะเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ ตามแนวรอยเส้นสีฟ้าที่เราขีดไว้เลยค่ะ ข้อดีของตัวตีนผีตัวนี้นะคะ เป็นตีนผีเย็บอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งตัวตีนผีของเขาอะค่ะ ตรงหน้าตีนผีของเขาจะมีความใสทำให้ง่ายในการมองเห็นเวลาที่เราจะต้องเย็บมาค่ะ ตามรอยเส้นเลยค่ะ เย็บตัดก้นกระเป๋าทั้งสี่ด้านเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตัวผ้าส่วนเกินตรงนี้ออกนะคะ ให้เหลือแนวตะเข็บอยู่ที่หนึ่งเซนนะคะ แนวตะเข็บหนึ่งเซนก็คือจากตัวเส้นเย็บตรงนี้นะคะ จนถึงตัวที่เราตัดออกค่ะ ให้อยู่ที่หนึ่งเซน ตัดออกทั้งสี่ข้างให้เหมือนกันเลยค่ะ ตัดก้นกระเป๋าทั้งสี่ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ กลับผ้าค่ะ ชิ้นด้านถูกออกมาจากช่องกลับผ้าที่เราเหลือไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ กดตรงช่วงปากกระเป๋าของเราค่ะ เข้ามาประมาณ สองถึงสาม มิลนะคะ ใช้ค่าความถี่อยู่ประมาณสัก สาม มิลค่ะ คราวนี้ตัวชิ้นงานของเราจะเป็นทรงกระบอกที่ค่อนข้างแคบ ถ้าเรานำเข้าอย่างนี้เลยอะค่ะ มันจะติดนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะถอดตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วก็สอดตัวชิ้นงานของเราเข้าไปได้อย่างสบายเลยค่ะ เย็บกดขอบปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บค่ะ เป็นแนวเส้นไว้สำหรับสอดเชือกนะคะ โดยที่เราจะวัดจากตัวขอบปากกระเป๋าของเรานะคะ ลงมาอยู่ที่สี่เซนค่ะ ซึ่งจะเท่ากับช่องที่เมื่อกี้นี้เราเว้น เว้นไว้ เว้นที่ไม่เย็บนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับสอดเชือกตัวนี้นะคะ แล้วก็วัดลงมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราจะเย็บสองเส้นนะคะ เพื่อปิดตรงช่วงที่ใช้สำหรับสอดเชือกนะคะ ลงมาอีกเซนครึ่งค่ะ วัดลงมาแล้วขีดเส้นโดยรอบนะคะทั้งสองด้าน ขีดเส้นเป็นแนวเส้นเย็บนะคะทั้งสองด้านค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บบนนะคะตามรอยเส้นสีฟ้าเลยค่ะทั้งสองเส้นนะคะ เย็บเส้นสำหรับสอดเชือกเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการสอดเชือกเข้าไปค่ะโดยเราจะใช้ตัวกิ๊บดำเป็นตัวช่วยของเราในการช่วยสอดเชือกเข้าไปนะคะวนรอบกระเป๋าให้มาออกที่รูเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมัดปมนะคะเข้าไปค่ะทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราจะเพิ่มความน่ารักนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บดอกทิวลิปค่ะใส่ให้เขาตรงนี้ค่ะเรานำผ้าชิ้นสำหรับทำตัวดอกทิวลิปนะคะแล้วเราก็พับค่ะตัวผ้านะคะทางด้านบนด้านล่างลงมานะคะ ศูนย์จุดห้า มิลค่ะ แล้วก็จับพับครึ่งค่ะ เย็บเป็นเส้นตรงลงมาตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บเนานะคะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะรูดค่ะ เนารูดออกมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็ จับตัวเชือกที่เราผูกปมไว้นะคะสอดเข้าไปในนี้ค่ะแล้วก็รูดนะคะให้ติด หลังจากนั้นเอาเข็มนะคะเย็บแทงผ่านตัวปมเชือกของเราด้วยนะคะให้ยึดไว้กับตัวดอกทิวลิปของเราค่ะเย็บไปเย็บมาสัก สองสาม ครั้งค่ะ แล้วก็แทงเข็มนะคะเข้ามาค่ะ แล้วเราจะยัดใยลงมาในนี้นะคะ อยากได้ดอกทิวลิปของเราตูมมากตูมน้อยนะคะเราก็ยัดใยตามปริมาณได้เลยค่ะ ยัดใยลงไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บปิดตัวดอกนะคะโดยที่เราจะเกี่ยวตัวได้นะคะมาด้านหนึ่งแล้วก็มาสะกิดผ้าอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เย็บอีกด้านหนึ่งไปมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขมวดปมนะคะ แล้วก็แทงซ่อนปมนะคะ ลงไปในดอกของเราได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราทำอีกด้านหนึ่งกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กระเป๋าหูรูดของเรา เย็บง่ายมากเลยค่ะ ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เราสอนเย็บอะไรค่ะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ